กลายเป็นดราม่าร้อนแรงที่ถูกพูดถึงอย่างหนักในโลกออนไลน์ ภายหลังจากที่หนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอยได้ออกมาเปิดเผยว่า ตนเองได้เป็นฝ่ายถอนฟ้องให้กับเบียร์ เดอะวอยซ์ โดยเจ้าตัวเป็นคนยกหูโทรศัพท์คุยกับสาวเบียร์ด้วยตัวเอง ซึ่งในตอนแรกหลายคนมองว่าน่าจะเป็นการจบเรื่อง แต่กลับกลายเป็นว่าเกิดดราม่ารอบใหม่ เมื่อสาวเบียร์มีการเคลื่อนไหวผ่านโซเชียล หนุ่มกรรชัยเปิดใจผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ โดยชี้แจงว่า ไม่ใช่นะครับ น้องเบียร์ไม่ได้ฟ้องผม ภาพที่น้องเบียร์ลงล่าสุด เขาไม่ได้ฟ้องผม แต่คดีนี้ผมเป็นฝ่ายฟ้องน้องเบียร์ วันนี้ศาลจะอ่านคำสั่ง ผมได้ไปถอนฟ้องแล้ว ผมอยากให้เรื่องมันจบ ไม่อยากให้ไปถึงขั้นต้องมาฟาดฟันกันรุนแรงกว่านี้ เรื่องนี้จริงๆ มันไม่ใช่ปัญหาที่เราทั้งคู่ทะเลาะกันโดยตรง แต่เกิดจากบุคคลที่สามทำให้การสื่อสารผิดพลาด ความหมายของสิ่งที่สื่อกันเปลี่ยนไปจนเกิดการล้ำเส้นกัน และต้องพึ่งศาลให้ตัดสิน แต่เมื่อเวลาผ่านไปเรามีความเข้าใจกันมากขึ้น ผมเลยโทรคุยกับเบียร์เมื่อคืน บอกว่าเดี๋ยวจะให้ทนายไปถอนฟ้องให้ พอเช้าวันนี้ก็ไปถอนเรียบร้อย หลังจากหนุ่มกรรชัยแถลง สาวเบียร์ก็รีโพสต์ข้อความเก่าของหนุ่มกรรชัย พร้อมแคปชั่นว่า ก่อนหน้านี้เบียร์โดนประกาศว่าจะโดนดำเนินคดีถึงขั้นเข้าคุก แต่คู่กรณีได้ติดต่อเบียร์เพื่อขอถอนฟ้องก่อนที่ศาลจะมีคำสั่งปรากฏค่ะ โพสต์ดังกล่าวทำให้ดราม่าปะทุขึ้นอีกครั้ง ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นหลากหลาย เช่น น้องเบียร์น่าจะขอบคุณทางคู่กรณีนะคะ ที่มีจิตเมตตาให้โอกาส หรือกำลังพยายามสื่อว่าพี่หนุ่มยอมแพ้เลยรื้อเรื่องเก่ามาเป็นประเด็นอีกครั้ง จริงๆ ถ้าฝั่งนั้นไม่ติดใจเอาความแล้ว ควรจบแค่สายที่คุยกัน ไม่ควรรื้อเรื่องเก่าให้เป็นข่าวอีก ถ้าขอบคุณสั้นๆ ก็น่าจะจบสวยๆ แต่โพสต์นี้เหมือนมีความมั่นล้นออกมา บางครั้งความสำนึกมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายกับทุกคน หลังเห็นกระแสวิจารณ์หนัก เบียร์ได้แก้ไขโพสต์ โดยเพิ่มคำว่าขอบคุณค่ะ พร้อมอธิบายว่า ตนเพียงต้องการชี้แจงความเข้าใจผิด เพราะมีคนเชื่อว่าเธอกำลังจะถูกส่งเข้าคุก ทั้งที่ความจริงคือ พี่หนุ่มโทรมาแจ้งเรื่องถอนฟ้อง และตนก็พูดเพียงว่าได้ค่ะพี่หนุ่ม ขอบคุณค่ะ เท่านั้น พร้อมยืนยันว่าตนยืนหยัดในความจริง และไม่ได้ตั้งใจให้โพสต์แข็งกระด้าง ต่อมาหนุ่มกรรชัยได้พูดในรายการข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เพื่อเคลียร์ประเด็นทั้งหมดว่า ผมเห็นคอมเมนต์เยอะมาก มีหลายคนเข้าใจผิด คิดว่าผมถูกฟ้อง เลยต้องไปยอมถอนคดี ต้องย้ำก่อนเลยว่า น้องเบียร์ไม่ได้ฟ้องผม ข่าวก่อนหน้านี้ที่เห็นว่าเบียร์โพสต์ขอบคุณที่ศาลประทับรับฟ้อง เป็นคดีที่เกี่ยวกับคนอื่น ไม่ใช่ผมเลย ส่วนคดีที่ผมฟ้องน้องเบียร์นั้น วันนี้บ่ายโมงศาลจะอ่านว่าประทับรับฟ้องหรือไม่ ผมมั่นใจว่าประทับแน่ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นน้องเบียร์จะต้องถูกนำตัวไปไว้ใต้ถุนศาลต้องยื่นประกันตัว ผมคิดว่ามันเกินกว่าเหตุ เพราะจริงๆ เรื่องทั้งหมดมันเกิดจากความเข้าใจผิดในการสื่อสารผ่านคนกลาง ซึ่งไม่ควรทำให้เด็กคนหนึ่งต้องเข้าไปนั่งอยู่หลังลูกกรงแค่เพราะเรื่องนี้ หนุ่มกรรชัยกล่าวต่อว่า หลังถอนฟ้องแล้วเรื่องควรจบ แต่เมื่อเบียร์โพสต์ข้อความ คนบางส่วนอาจตีความผิดทำให้เกิดการปะทะกันระหว่างแฟนคลับ สุดท้ายน้องเบียร์ก็แก้โพสต์และขอบคุณแล้ว ผมก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามันควรจบได้แล้ว ไม่ควรมีการโจมตีกันต่อไป ใครรักน้องเบียร์ก็อย่าโจมตีอีกฝ่ายเลย เพราะจะวนกลับไปสู่ปัญหาเดิมๆ ดราม่าครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องการฟ้องร้อง แต่สะท้อนถึงความเข้าใจผิดและการสื่อสารที่ผิดพลาด ซึ่งหนุ่มกรรชัยย้ำว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการยุติปัญหา และไม่ให้ใครต้องตกเป็นเหยื่อของกระแสโจมตีในโลกออนไลน์อีกต่อไป